7 ขนมไทยโบราณที่แต่ก่อนต้องมีในงานแต่ง มีอะไรบ้างปัจจุบันแทบหากินไม่ได้ ภาพ ขนมหวานไทย 7 ขนมไทยโบราณที่แต่ก่อนต้องมีในงานแต่ง มีอะไรบ้างปัจจุบันแทบหากินไม่ได้ ทุกวันนี้เวลามีงานมงคลสมรสหรืองานแต่งแบบไทย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือขนมไทยต่างๆ ที่คุ้นเคยกันดีก็จะเป็นขนมตระกูลทองไม่ว่าจะทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมเสน่ห์จันทร์ขนมถ้วยฟูทั้งหมดนี้ล้วนสื่อความหมายดีทั้งสิ้น ภาพ ขนมไทย แต่ถ้าย้อนไปในอดีตคนไทยก็ใช้ขนมไทยในงานแต่งเช่นกัน แต่เป็น7ขนมไทยโบราณที่บางอย่างปัจจุบันแทบหากินไม่ได้ มีอะไรบ้าง ในหนังสือ ประเพณีเรื่องการแต่งงานบ่าวสาวของไทย ของเสถียรโกเศศพระยาอนุมานราชธนบอกว่าขนมโบราณในพิธีแต่งงานมีอยู่7อย่างได้แก่ขนมกงทองเอก ขนมชะมด ขนมสามเกลอ ขนมโพรงแสมขนมรังนก ขนมพะพาย และขนมละมุด ซึ่งบางอย่างท่านเองก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อ ขนมกงและขนมทองเอกเป็นขนมที่หลายคนน่าจะคุ้นชินอยู่แล้วเพราะปัจจุบันก็ยังพบในงานแต่ง ขนมกงเป็นขนมที่มีถั่วเป็นส่วนประกอบ ทำเป็นรูปวงกลมที่มีเส้นไขว้พาดเป็นล้อเกวียน ส่วนทองเอกทำจากแป้งน้ำตาลไข่แดงและกะทิ ภาพ ขนมกง ขนมชะมดหรือขนมสามเกลอปัจจุบันคนน่าจะแทบไม่รู้จักกันแล้ว ในเล่มอธิบายว่ามีลักษณะกลมๆทำจากแป้งมีไส้เป็นมะพร้าวขูดกวนผสมกับถั่วเขียวและถั่วทองคั่ว ขนมชนิดนี้เป็นขนมเสี่ยงทายในงานแต่ง คือเอาขนมปั้นกลมๆไม่ได้ทอดน้ำมันมา3ลูกแล้วเอาจับติดกันชุบแป้งแล้วทอดทั้งอย่างนั้น ถ้ายังติดกันอยู่3ลูกคือจะอยู่ด้วยกันดีจอมีลูกแต่ถ้าแตกหลุดไป1อันจะมีลูกยากหรือไม่มีหากหลุดออกไปทั้งหมดก็จะอยู่ด้วยกันไม่ยืด ต่อมาเมื่อจะเสี่ยงทายคนจึงเอาไม้มาเสียบไว้ติดกันเพื่อไม่ให้หลุด เพราะหากทอดถึง 3-4 ครั้งแล้วยังไม่สำเร็จก็ต้องหาหมอแก้ ทำให้คนเลี่ยงความลำบากดังกล่าวด้วยการใช้ไม้ การทอดนี้ไม่เพียงจะต้องให้ขนมทั้ง3ลูกอยู่ติดกันเท่านั้นแต่ยังต้องทอดให้พองสวยงามอีกด้วย ก่อนจะเอามาทำเป็นสามเหลี่ยมจากการหักไม้มีฝอยหุ้มเหมือนขนมกง ขนมโพรงแสมเป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวอย่างละเท่ากัน ปั้นเป็นลูกกลมๆเอาไปต้มหรือนึ่งใส่วัตถุดิบต่างๆแล้วนวดต่อจนเหนียวจากนั้นเอามาคลึงให้เป็นแผ่นเอาไปทอดทั้งที่มีกระบอกเพื่อให้เป็นรูกลวงสวยงาม ราดด้วยน้ำตาลเป็นตาข่ายหรือดอกดวงก็ได้ ภาพ ขนมโพรงแสม ขนมพะพายมีอธิบายไว้ว่าคล้ายกับขนมปอเปี๊ยะมีความหวานจากถั่วส่วนขนมละมุดก็ทำคล้ายกับขนมสามเกลอแต่เป็นลูกใหญ่ไม่ติดกัน ขนมสุดท้ายคือขนมรังนก